ofos นะครับก็คือเป็นการยกระดับของคนไทยนั่นเองครับในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของคนไทย
ครับ
ผ่านโครงการ ofos หรือ One Family One Soft Power หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง Soft Power นั่นเองครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมผลักดัน Soft Power ของประเทศไทยไปทั่วโลกนะครับ โดยจะเป็นการเริ่มต้นจากการพัฒนาคนก็จะมีการเฟ้นหาศักยภาพของคนไทยทุกครอบครัวครับ อย่างน้อยเนี่ยครอบครัวละ หนึ่ง คนครับ
อืม
แล้วก็มีการส่งเสริมบ่มเพาะศักยภาพผ่านศูนย์บ่มเพาะทักษะสร้างสรรค์ที่จะมีในทุกระดับตั้งแต่ระดับหมู่บ้านจนไปถึงระดับประเทศเลยครับ แล้วก็จะเปิดโอกาสนะครับให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ เพื่อที่จะเพิ่มทักษะสร้างสรรค์ของตัวเองในทุกในงานทุกด้านเลยนะครับ อย่างเช่น ด้านการทำอาหาร ร้องเพลงออกแบบนะครับ และอื่นๆอีกมากมายเลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการอบรมให้ฟรีด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดเลย
โอ้ดีมาก
ครับ แล้วก็จะเป็นการสร้างการเรียนรู้นะครับ ทั้งแบบออนไลน์ แบบ onsite นะครับ โดยที่ไม่จำกัดว่าเป็นใครจบการศึกษาอะไรมา ขอเพียงแค่มีความสนใจนะครับ แล้วก็มีความสามารถในด้านนั้นๆ ก็สามารถที่จะสมัครได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งเป้าหมายภายใน สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยเขาก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ด้วยนะ ว่าภายใน
อืม
สี่ ปีข้างหน้าเนี่ยจะสามารถที่จะสร้างแรงงานที่มีทักษะสูงจำนวนกว่า ยี่สิบ ล้านคนครับ แล้วก็จะมีการสร้างงานถึง ยี่สิบ ล้านตำแหน่งครับ ก็จะทำให้มีรายได้อย่างน้อยเนี่ยคนละ สองแสน บาทต่อปีในอนาคตครับ
โอ้ดีมาก
และการอบรม ofos นี้นะครับก็จะเริ่มลงทะเบียนพร้อมกันทุกหลักสูตรครับในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ครับ แล้วก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ แอปพลิเคชัน เว็บไซต์ หรือสำนักงานกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศเลยครับ
ครับก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ในการส่งเสริมนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างสมมติบ้านของเราอยู่กัน สามสี่ คน
ครับ
มีคนนึงเนี่ยเก่งเรื่องทำอาหารภาครัฐก็จะไปช่วยช่วยส่งเสริม
ครับ
ก็เฮ้ยมาฝึกอบรมด้านอาหาร ฝึกวิทยายุทธเพิ่มเติม
อืม
แล้วก็อาจจะมีการหางานเสริมสร้างโอกาสให้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ครับ
บางคนเก่งเรื่องกีฬาก็มีเลยไปฝึกกีฬา
อืม
ฟรีหมดทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
จะทำให้มีความเก่งขึ้นและหาโอกาสในการหาเงินในการเพิ่มมูลค่าสร้างอาชีพจากกีฬานี้ได้
อืม
ก็จะช่วยส่งเสริมอย่างเต็มที่
ครับ
ก็แล้วแต่เนี่ยตาม สิบเอ็ด ด้านของซอฟต์พาวเวอร์นี่แหละอย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ด้านหนังสือ ด้านเทศกาล ด้านอาหาร ด้านท่องเที่ยว ด้านดนตรี ด้านเกม ด้านกีฬา ด้านศิลปะ ด้านการออกแบบ ด้านภาพยนตร์ละครและซีรีส์ และด้านแฟชั่น
อืม
คือครบองค์ประกอบในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่จะนำไปต่อยอดได้เลย